ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิทคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oneD.net ก็ได้ค่ะ
ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเราไม่ได้เข้าไปในความสัมพันธ์แบบนั้น ผมรู้สึกว่าการที่แบบเราไม่มีกำแพงตอนเราเล่นละคร เราสนิทกันมันทำให้เรากล้าที่จะเล่นเราเต็มที่เต็มร้อยทั้งสองฝ่ายมันก็ทำให้ผลงานของเราออกมาดีคือผมเข้าหาพี่ปรางด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นแบบนี้มันดีที่สุด ก็บอกเขาว่าพี่เลือกอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่ ก็ปีนี้ มีคุณชายครับ ก็เป็นการเรียกว่าพลิกบทบาทครั้งใหญ่ของตัวเอง เป็นครั้งแรกที่รับบทเป็น LGBTQ ครับ ตัดสินใจนานไหมเอาจริงๆผมอยากรับบทแบบนี้มานานแล้ว
ในหลายประเด็นเลย
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกบันไดขั้นหนึ่งสำหรับเราให้เราพิสูจน์ตัวเอง นอกจากแบบคุยกับพี่ๆเพื่อนๆที่เขาเป็น ว่าแบบ มันเป็นยังไงอะไร คือก็ถามเหมือนแบบก็เหมือนถามชีวิตปกติคนทั่วไปอะครับ แล้วก็แบบเรียนรู้ นอกจากบทแล้วก็คือดูพวกรายการ ต่างๆ ที่แบบ พิธีกรเป็น LGBTQ ที่แบบเป็นคนดำเนินรายการ แล้วก็ดูอากัปกิริยาดูวิธีคิดของเขาเกรงไหม เกรงไหมไม่เกรงครับ แต่ว่า เหนื่อยไหมเหนื่อย เพราะว่า
อารมณ์เยอะ
ด้วยความที่เรื่องนี้ เราไม่เคยรับบทเป็น LGBTQ เราก็จะไม่เข้าใจว่าคน ที่เขาเป็น LGBTQ เขามีความรู้สึกอะไรคิดอะไรอยู่อะไรแบบนี้ครับ ช่วงแรกๆยากครับ ยอมรับเลยว่ายากมาก แต่ว่าพอจูนอินกับตัวละครได้ คือเข้าใจตัวละครมันก็ ผมก็คือคนหนึ่งคนนั่นเอง คือมนุษย์ธรรมดาทั่วไปหนึ่งคนด้วยเรื่องที่มันเกิดในยุคพศ ประมาณสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเราเป็นลูกชายคนโตของตระกูล เราต้องสืบทอด แล้วเราเป็น LGBTQ ซึ่งในยุคสมัยนั้นยังไม่เป็นที่ยอมรับ มันก็จะถูกกดดันในหลาย ๆ อย่างมาก ๆ
อืม love scene ยากไหมจ๊ะ
ครับประเด็นเลยนะเอาตรงๆเลย
<laughs> เออ
แบบไม่อ้อมค้อมไม่แบบ
love scene ไม่เอา มันยากเออมันเขินไหมยากไหม
พอแล้ว
love scene
ช่วงแรกๆก็นิดนึงครับ
เออ
ช่วงแรกๆที่แบบเรายังไม่เข้าใจตัวละครทั้งหมดก็จะมีความ เคอะเขินนิดนึง
เออ
<laughs> แต่พอเขาจะพอเราเป็นตัวละครได้แบบ100%แล้วมันก็ ไม่เขิน
มีอะไรที่เป็นจริงบ้างจับจริงจูบจริงหอมแก้มจริงอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไปดูในละครดีกว่ามั้งพูด spoil ไปขนาดนี้เดี๋ยวคนจะไม่ดู
เออแต่มันก็มีจริงอยู่บ้างเนาะ
ก็มีครับมียอมรับว่ามี ก็ฝากติดตามละครคุณชายด้วยนะครับ คือนอกจากจะเป็นการที่ผมพลิกบทบาทมารับบทเป็น LGBTQ แล้ว ยังมีนักแสดงมากฝีมือไม่ว่าจะเป็นพี่แท่ง พี่ป๊อกพี่เป้ย
ครับ
พี่กิ๊ก พี่เต๋า พี่หญิงแล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายละครแบบเข้มข้นมากไม่อยากให้พลาดจริงๆ
อืม
สนุกมาก
จ้ะ
อ่ะกับเรื่องปรางเพราะว่าด้วยความ
ทำ ประเด็นประเด็น
ค่ะเข้าประเด็นเลยมา
ที่แบบเล่นกันเล่น
ถูกโยงถูกโยง
เข้าประเด็นเลย
เออด้วยความที่เล่นกันล่าสุด
ครับ
เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยว่าแบบเราช่วยดูแลหัวใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
ช่วยดูแลหัวใจช่วงที่เขาอาจจะว่างๆในตอนนั้น
ช่วยดูแลหัวใจ ครับ
จริงๆทราบไหมคะณตอนนั้น
ทราบว่า
ไปออกกล้องละครกัน
ทราบข่าวครับ ก็เป็นเรื่องปกติก็เราทำงานด้วยกันเราสนิทกัน แล้วก็เขาก็มีข่าวพอดี
อืม
มันก็ไม่แปลกที่เราจะถูกโยง
อืม
ถูกจับตามอง ก็เป็นเรื่องปกติ ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสครับ ผมรู้สึกว่า ก็เป็นปกติอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร
ว่า
เออว่าขอโทษด้วย
ขอโทษทุกคนไม่ได้ที่เกี่ยวข้อง
อืม
ก็เข้าใจเขาตั้งแต่แรกแต่บอกเลยว่า ก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆ
หลายคนจะมองว่าฟิล์มมาดามใจในช่วงนั้น
ด้วยความที่สนิทกันมากกว่าเราเล่นกันเหมือนเป็นพี่น้องกันอะคือมันเรา คือด้วยความเป็นพระเอกนางเอกอะจะผมรู้สึกว่าการที่แบบเราไม่มีกำแพงตอนเราเล่นละครเราสนิทกันมันทำให้เรากล้าที่จะเล่นเราเต็มที่เต็มร้อยทั้งสองฝ่ายมันก็ทำให้ผลงานของเราออกมาดีขอโทษครับ มันก็ทำให้ผลงานของเราออกมาดีคือผมก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสกับข่าวสักเท่าไหร่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันก็ต้อง ถูกโยงเป็นเรื่องปกติ
เออ
เห็นปางเจอปางเขามี แสดงออกเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่า เศร้าหรืออะไรยังไงไหมคะ
ไม่เลยครับพี่ปางก็เป็นปกติทุกอย่างเลย
เขาปรึกษาเราเรื่องตรงนี้บ้างไหม
อันนี้ มีพูดบ้างนิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วเราให้กำลังใจหรือบอก
ก็บอกเขาว่าก็พี่เลือกอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่
อืม ไว้ใจ
ใจเราในการ
ผมก็ทำงานด้วยกันเนาะมันก็ผมว่ามันแปลกเหรอแปลกไหม
เออ
ก็เขานิดหน่อยครับไม่ได้ลงลึกอะไรเยอะมาก ก็มีพูดบ้างนิดหน่อย
เขินไหมเวลาคนแซวว่าเป็นมือที่โดนโยงอ่ะมันแบบ
ผมว่ามันไม่ควรเขินนะ
รู้สึกซีเรียส ไม่ไม่ไม่พี่ถามผิดมันซีเรียสไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเราไม่ได้ เข้าไป
ในตรงนั้น
ในความสัมพันธ์แบบนั้นในความสัมพันธ์แบบนั้นดีกว่าคือเราเข้าไปในความสัมพันธ์แบบเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
เออ เออเออ อืม
เราคือเราบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรกับข่าวนี้
เออ อย่างช่วงที่แบบว่าอาจจะมีคอมเมนต์เล่นๆกับพี่ปรางใต้รูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอาจจะแบบยิ่งโยง เออมันคนอาจจะแบบต้องระวัง
ผมว่าคอมเมนต์ผมถ้าใครตามอ่านจะรู้ว่าคือเราบริสุทธิ์ใจมากเรา pure มากที่จะเข้าหาเขาคือเป็นเหมือนเพื่อนพี่น้องแบบเป็นคอมเมนต์กวนๆมากกว่ามันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆใช่
อืม ไม่ได้มีนัยยะอะไรเออเออแล้วจริงๆเราแบบจริงๆเราคนอาจรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบชื่นชอบพี่ปรางอยู่แล้ว
ก็ชื่นชอบจริงๆครับ
มันก็เออ <laughs> มัน
หมายถึงว่าแบบเราปลื้มเขาด้วยความสวยของเขาแต่คือ
ปลื้มเออ
ผมอย่างที่ผมบอกไปคือผมเข้าหาพี่ปรางด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
เป็นแบบนี้มันดีที่สุด
อืมอืม
แล้วถ้าในอนาคตล่ะคะ มีโอกาสไหมเป็นไปได้ไหม
โอ้ในอนาคต ผมว่า มันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆอ่ะแต่ว่าทุกวันนี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องจริงๆแล้ว
อืม
มันสบายใจที่มันเป็นแบบนี้จริงๆผมว่า เป็นแบบนี้ตอนนี้มันดีที่สุดแล้วอนาคตเรื่องของมัน <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆครับไม่มีอะไรจริงๆ
พี่ปรางเขาจะบอกว่าหลายคนที่มาโยงเนี่ยเขาเกรงใจมากๆที่ต้องแบบมาเป็นข่าวเขาอยากจะบอกอะไรกับพี่ปรางไหมเอ่ย
อันนี้จริงๆก็เคยพูดกันไปแล้วเพราะว่าแบบเวลาเล่นละครด้วยกันเราก็มีพูดกันบ้างเขาก็เหมือนเขาก็มาขอโทษอะไรแบบนี้ซึ่งเราก็บอกเขาไปว่า
เออ อืม
คือเราไม่ได้โกรธอะไรคือ ผมอยู่ support พี่อยู่แล้วแค่นั้นเลย ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ต้องพูดอะไรอ่ะ
ก็สบายใจ
ก็สบายใจครับสบายใจไม่ได้โกรธอะไรเขาจริงๆ
อืม
ก็มีคนจับตามองอะค่ะหลังจากนี้เราจะเกรงไหมในการเข้าหาหรือพูดคุยกับปรางอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า สิ่งที่ผมทำมันก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วก็ไม่เกรงนะ
อื
ไม่เกรงต้องเกรงเหรอ
ม
ผมต้องเกรงไหม
<laughs> เออสบายสบาย
ก็สบายสบายเป็นตัวเองเพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
เออ ถ้าอนาคตมันพัฒนาได้ก็ให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างนี้ไหม
โห มัน
<laughs>
ทุก ผมไม่อันนี้ตอบไม่ได้จริงมันเป็นเรื่องของอนาคตอะแต่
เออ เออ
พูดได้แค่ว่าณวันนี้ณปัจจุบันนี้เราเป็นพี่น้องกันแบบ บริสุทธิ์ใจจริงๆอะแล้วมันก็ดีอยู่แล้วก็
จ้ะเออ
ขอเก็บความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ดีกว่า
อืม
ปรางน่ารักตรงสเปคไหม
น่ารักไหมสเปคเหรอ
<laughs>
พอแก่แล้วเริ่มไม่มีสเปคแล้วล่ะ
โอ้ย
แต่ถามว่าสวยไหมสวยสวยมาก
เออ
สวยครับ
เสียชัด
ไม่มีอะไรจริงๆครับ
น่ารักขอบคุณค่ะ
เคลียร์กันนะ